ตอนนี้เนี่ยลกก็ต้องจับตาดูสหรัฐอเมริกาล่าสุดก็เปิดตัวฮะสอทอรสหรัฐอเมริกาลงนามอย่างเป็นทางการนะพี่อีลอนมัสนะกับคุณลุงโดนัลด์ทรัมป์นะนี่เปิดห้องทำงานนะอีลอนมัสเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้ไปพบคนเดียวด้วย มีจูเน oh. ียร yeah. ์ไปด้วยพาลูกชายไปด้วยทุกเกือบทุกที so storm, ่เลยนะแล้วลูกชายก็เน็ตเฟียวมากนะเขาไปเจอมาดาดีแขกคิบู๊กบ้างอะไรบ้างโอ้โหเป็นตัวของตัวเองขี่ขอพ่อบ้างเหมือนในงานเลี้ยงเหมือนในงานเลี้ยงที่นั่งในบนโต๊ะอาหารนะก็ขี่ขอพ่อตลอดค่ะนี่เราคุยกับโดนัลด์ทรัมคุยกับราดาลีนะเนี่ยนเด๋ยวโดนัลด์ทัมกับกับอีลัสสทร แต่งตั้งอย่างเป็นทางการฮะให้ทำหน้าท the ี่เพิ่มประสิทธิภาพหน่วยงานภาครัฐลดขนาดของหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่รัฐลดจำนวนเพิ่มประสิทธิภาพลดงบแล้วนี่อีกมุมนึ่งฮะแล้วนี่อีกมุมหนึ่ง so thank you very much we had a busy day today the king just left and we uh, we've had a great discussion terrific discussion uh, concerning gaza and everything else uh, we had uh, discussions also about saturday and yeah yeah <laughs> uh, ข้อเสนอต่างๆก็ถูกประธานาธิบดีนำไปปฏิบัติจริงนะอย่าง U.S. U.S. U.S.A. เนี่ยชัดดาวเิกแล้วก็ล่าสุดจับตาดูว่า Voice of America แล้วก็จะมีการตรวจสอบหน่วยงานในประเทศทีนี้นะปลดคนโน้นปัดคนนี้โอ้โหอุตลุดนะจ้าั้งถูกตั้งคำถามว่า e ี o n Musk เนียคุณเป็นผดเด็ดการมากวิธีที่คุณใช้เนี่ยนะ Takeover. And he Elon Musk. What's your response to Detractors, Mr. Musk. I've done what? Including a lot of Democrats. Uh, I have detractors? You do, sir. I don't believe it. <laughs> Say that you're orchestrating a hostile takeover of government and doing it in a non transparent way. What's your response to that criticism? Well, first of all, uh, you couldn't ask for a stronger mandate from, from the public. Uh, the public voted. Uh, you know, we have a majority of the public vote voting for President Trump. Uh, we won the House, we won the Senate. Um, the people voted for major government reform. There should be no doubt about that. That was on the campaign. The president spoke about that at every rally. The people voted for, for major government reform, and that's what people are going to get. They're going to get what they voted for. palms, people what are gonna what and that's демокracia all about this presidency, is get they voted they get they voted don't for for in but คำตอบก็คือเพราะว่าประชาชนลงคะแนนเสียงให้กับการปฏิรูปรัฐบาลครั้งใหญ่และนั่นคือสิ่งที่ประชาชนจะได้รับค่ะนี่เลยฮะเขาก็บอกเลยว่าเขาได้เสียงข้างมากนะโหวตเลือกประธานธิบดีได้เป็นประธานธิบดีแล้วเขาได้เสียงข้างมากในวุฒิสภาด้วยเพราะฉะนั้นเขาลุย คืออ้างผลการเลือกตั้งอ้างอำนาจจากประชาชนลุยอป๊ปโ๊บป๊๊นะอลนมัสอ์นี่แล้วก็ดูดูทำล่าสุดนะต่อสายคุยกับผู้นำของรัสเซียนะมีการพูดคุยกับวลาดิเมียร์ปูตินนะอันนี้เป็นแฟ้มภาพนะคุยทางโทรศัพท์นานกว่า90นาทีแล้วหลังจากนั้นมีการเปิดเผยนะ คุยกันอย่างเป็นทางการกับประธานาธิบดีวาลาดิเมียปูตินคุยเรื่องนี้เรื่องอยูเครนเรื่องตะวันออกกลางเรื่องพลังงานเรื่อง AI เรื่องเงินดอลลาร์และหัวข้ออื่นๆนะเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะมันถึงเวลาต้องยุติแล้วะนะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะข้อมูลข่าวสารกันหลังจากนั้นโคศกของรัสเซียนะดีเมตีเปสคอฟก็ออกมายืนยันนะว่าคุยจริงแล้วคุยอย่างยาวนาน รั<น>เสเซียปูตินเนี่ยสนับสนุน,นที่โดนัทบอกว่าถึงเวลาที่ประเทศเนี่ยต้องทำงานร่วมกัน, <c oughs> นแล้วปูตินก็เชิญโดนัทไปเยือนรัสเซียด้วย <c oughs> โอ้โหเนี่ยอันนี้เปิดเผยโดยจากโษกทําเนียบเคมลินของรัเสเซียนะ, <c oughs> นะแล้วหลังจากคุยกับปูตินโดนัทก็ต่อสายคุยกับผู้นำยูเครนปราธานาธิบดีโวโรดิเมียเซเลนสกี้นะ แล้วก็ได้มีการโพสต์นะอธิบายว่าคุยอะไรกับเซเลนสกี้นี่เขาบอกว่าคุยกับเซเลนสกี้คุยไปด้วยดีต้องการสร้างสันดิภาพนะเหมือนกับปูตินแล้วก็หาหรือกันหลายเรื่องอนะซึ่งหลังจากนี้จะมีการพูดคุยในรายละเอียดะนะจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะเป็นผู้นำคณะผู้แทนนะไปพูดคุยถึงเวลาต้องยุติสงคราม ขอให้พระเจ้าอวยพรประชาชนรัเสเซียและยูเครนนี่โดนธรรทฮะแล้วหลังจากนั้นรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐนะพีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวในระหว่างประชุมกับประเทศพันธมิตรทางทหารของอยูเครนกว่า40ประเทศ <c oughs> พูดในสิ่งที่ กองเชียร์ยูเครนบางส่วนอาจจะไม่อยากได้ยินยืนยันว่าสาหรัฐจะไม่ส่งทหารไปช่วยยูเครนแล้วสงครามรัสเซียยูเครนนที่ดำเนินมาเกือบ3ปีเนี่ยยืนยันว่าจะไม่มีการส่งกองกำลังทหารสาหรัฐไปยูเครนและที่สำคัญคือมีการพูดไปดว,ว่ายูเครนร่วมนาโต้เนี่ย เป็นเป้าหมายที่ไม่สมจริงนะแล้วยูเคลนอยากได้ดินแดนที่ถูกรัเสเซียยึดไปตอนหลักช่วงสงครามเนี่ยจะเอาคืนเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ทีคือเหมือนให้ทำใจเลยว่าหนึ่ง<ๆ>ดินแดนที่ถูกรัเสเซียพนวกกลับไปเป็นของรัเสเซีย<ๆ>ในช่วงสงครามอะ <c oughs> ยากที่จะ เอากลับมาขอเป็นของยูเครนตามข้อเรียกร้องของเซเลสกีว่าจะคุยจะยุติแต่ต้องเอากลับขึ้นมาก่อนอสารัตบอกเลยว่ายากแล้วสารัตก,ก็จะไม่ส่งกองกําลังทหารเข้าไปด้วยอันนี้เป็นในยะสําคัญเลยฮะว่าการยุติสงครามในความหมายของโดนัทรัมเนี่ยหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าอยู่ตรงจุดนี้หยุดก่อนแล้วรัสเซียที่ ได้ดินแดนไปหลายจุดนะก็ไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องคืนคในขณะที่ยูเครนเองกลับจะต้องจ่ายเงินคืนสหรัฐ,รฐในรูปของแร่หายากอ,อะไรต่อมีอะไรทรัพยากรในประเทศเริ่มชัดเจนขึ้นเป็นลำดับนะนะนี่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐฮะ,ะจะกลับไปมีดินแดนเท่าเดิมไม่ได้แล้วจะไม่มีการเข้าไปร่วมนาโตเป็นไปไม่ได้ที่ยูเครนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต อันนี้คือสารสำคัญเลยะนะในขณะที่เซเลสกี้ตามที่โดนันทรฮมเปิดเผยนะก็บอกว่าโอเคที่จะพูดคุยนะนะ,น,ะนั่นสะท้อนว่าอะไรก็สะท้อนว่าเต็มที่แล้วอ่ะคือถ้าไม่มีสารัฐยูเครนสู้รบต่อไปไม่ได้คือยื้อไปก็มีแต่เสียกับแล้วเอายงี้ดีวกว่าอันนี้ผมพูดเองนะ,ค,ะคือถ้าไม่มีสารัตตั้งแต่ต้นนะยูเครนก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะเอาพูดกันตรงตรงนะฮะ เงินท่อน้ำเลี้ยงจาก US เอสอยูยูเซดเนี่ยไหลไปเครือข่ายสื่อในยูเครนเนี่ยมหาศาลเลยนะที่ไปปัน่นที่ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์กับรัสเซียหรือปั่นจนกระทั่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะโค่นล้มระธาบดีคนที่เป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐในยุคโน้นะนะเพราะฉะนั้นนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่กระทบไปถึงสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนนะแต่ว่าประเด็นเรื่องกาซาเนี่ย เป็นประเด็นที่โดนทําถูกวิาพากษ์วิจารณ์หนักไม่มีใครเอาด้วยเลย <c oughs> นะะที่บอกว่าจะต้องเข้าไปจัดการชาวปาเลสไตน์เนี่ออกไปก่อนจัดการในกาซา <c oughs> นะไม่มีประเทศไหนเอาด้วยเลยมีแต่อิสราเอล <c oughs> มีแต่อิสราเอลที่เตรียมพรอ้อมนะถ้าจะอพยพคนปาเลสไตน์ก็เป็นคู่กรณีอยู่แล้วเออคู <c oughs> ่กรณีอยู่แล้วอิสราเอลมองว่าได้ประโยชน์อยู่แล้วซ <c oughs> ึ่งสันนิบาตอาหรับเนี่ยบอกเลยนะว่าล <c oughs> ูกอาหรับรับไม่ได้ การจะไปบังคับปาเลสไตน์ย้ายถิ่นเลขานิการสันนิบาตอาหรับฮะอามัดอาบูเกตนะพูดในระหว่างการประชุมสุดยอดรัฐบาลโลกที่เมืองดูไบว่าแนวคิดแนวทางที่เดลทัมพูดเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้แล้วรับไม่ได้แล้วนั่นจะจุดชนวนสงครามขึ้นมา ส่วนจีนนะจีนเนี่ยโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนจ<ะ>กัวเจียคุณออกแถลงการเลยนะว่ากาซาเป็นของชาวปาเลสไตน์เป็นดินแดนปาเลสไตน์สนับสนุนสิทธิของชาติที่ชอบธรรมชาวปาเลสไตน์ให้มีความมั่นคงชาวปาเลสไตน์ปกครองปาเลสไตน์นะอันนี้คือจุดยืนของจีนส่วนอียิปต์นะ ก็มีแหล่งข่าวความมั่นคงของอียิปต์สองรายที่ไม่เปิดเผยชื่อค่ะรายงานว่าประธานาธิบดีอับเดลฟตาอัลซีซีของอียิปต์จะไม่เดินทางไปสหรัฐเพื่อร่วมเจรจาที่ทำเนียบขาวหากวาระการประชุมมีการรวมถึงแผนการของทรัมป์ที่จะขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาค่ะโดยซีซีได้กล่าวมาตลอดนะคะว่าอียิปต์จะไม่มีส่วนร่วมในการอบพยพชาวปาเลสไตน์จำนวนมากข้ามชายแดนทั้งนี้อียิปต์จะจัดการประชุมสุดยอดอาหรับฉุกเฉินในวันที่27กุมภาพ พันนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับพัฒนาการที่สําคัญสําหรับชาวปาเลสไตน์ต่อไปค่ะขนาดอียิปต์ยังไม่เอาด้วยเลยเอางี้ดีกว่าส่วนคุณเจริญสุขนะพี่ปนสังฮะได้มีการโพสอันนี้ภายในสหรัฐแล้วทีนี้นะวุฒิสภาของสหรัฐลงมติรับรองเทาซี่แกบบเป็นผู้อํานวยการหน่วยข่าวกลองแห่งชาติคะแนนเฉียดฉิวมาก52ต่อ48 คุณจเจริญสุขเนี่ยให้เกิดข้อมูลเพิ่มว่าตรงจุดเนี้เป็นจุดที่น่าสนใจยังไงเนี่ยคือประวัติของเธอเนี่ยประวัติของเธอเนี่ยเธอเคยไปทํางานในภาคสนามมาก่อนอนะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในหน่วยแพทย์ะนะถูกส่งไปอยู่ที่อิรักแล้วจากนั้นก็มาเล่นการเมืองเป็นอนดีตสสเดโมแครตนะเป็นอนดีตสสเดโมแครตแล้วย้ายขั้วย้ายขั้วข้ามฝั่งข,ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง แล้วหลังจากนั้นมาอยู่รนะิพับลิกันเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลสหรัฐที่เป็นหนุนเซเลนสกี้นะนะแล้วเธอเนี่ยถูกฝั่งตรงข้ามโจมตีว่าเป็นพวกรัเสเซียนะถูกฮิลลารีคินตันเนี่ยกล่าวหาเป็นหุ่นเชิดของรัเสเซียแต่วันนี้โดนัทรำรแต่งตั้งเธอเป็นผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ ขุมล่าวกองทั้งหมดของสหรัฐอ่ะคนที่ถูกพักในมแแรตโจมตีว่าเป็นหุนเชิดรัสเซียแ,ย,ยแล้วรัสเซียเชิญโดนัลด์ท์ไปเยือนรัสเซียด้วยอยางนี้เอาสิเริ่มสนุกขึ้นทุกทีนี่คือภายในของกอง <laughs> ดเวยนะสหรัฐอเมริกาะนะนะเอาน่าสนใจฮะประเด็นการเมืองในสหรัฐอเมริกาส่วนไทยเราล่ละต้องตั้งรับยังไงอาจารย์อักษรศรษีพาณิษสารได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะโดนัลด์ทรัม ยุคทั้มสอเนี่ยเราประมาทไม่ได้นะสหรัฐกับจีนนะต่างคนต่างอยู่นะแต่ละประเทศถูกบีบให้เน้นการพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแรงกดดันมาถึงไทยยังไงกระแส FDI เปลี่ยนทิศ FDI คือการลงทุนทางตรงาการส่งออกยากขึ้นการแข่งขันเข้มข้นขึ้นนี่นะโลกสวยไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจไทยรับศึกหนักสองแนวรบ ห็นไหม FDI เปลี ini, no. <cualquier> ่ยนทิศก็อาจจะไหลเข้าสหรัฐเอาใจทำแต่ก็ต้องการดึงฐานการผลิตกับประเทศสร้างงานให้คนอเมริกาการส่งออกยากขึ้นเขาพขึ้นภาษีไงนะการแข่งขันเจอศึกรอบด้านนะต้องแข่งกับสินค้าจีนบางส่วนที่จะมาทางไทยอาจารย์อักษรศรีพานิษสาร